อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว คุณบ่ออสูรกลืนสวรรค์ในฐานะสมบัติล้ำค่าสูงสุดของลัทธิอสูรบรรพกาลในอดีตเบื้องหลังมีความเกี่ยวพันกับเหตุและผลมากมายหากถูกคนอื่นค้นพบเกรงว่าคงจะนำปัญหาไม่น้อยมาให้เจ้าเมื่อคิดถึงจุดนี้เจ้าก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยสำหรับลัทธิอสูรบรรพกาลเจ้าไม่ได้รู้จักมากนักเพิ่งจะเคยเห็นตอนที่ค้นตำราประวัติศาสตร์แดนบูรพาที่หอคัมภีร์ทองคำของนิกายหลิงฝูเมื่อก่อนหน้านี้เห็นคำแนะนำที่เกี่ยวข้องอยู่บ้างลัทธิอสูรบรรพกาลเป็นสำนักมารที่โด่งดังมากเมื่อพันปีก่อนในช่วงรุ่งเรืองที่สุดอาณาเขตขยายไปถึงกว่า ยี่สิบ เขตปกครองต้องรู้ว่าทั้งแดนบูรพามีเพียง เจ็ดสิบสอง เขตปกครองพูดอีกอย่างก็คือในตอนนั้นหนึ่งในสามของดินแดนบูรพาเป็นของลัทธิอสูรบรรพกาลแต่ก็เพราะอำนาจที่แข็งแกร่งเกินไปทำให้ลัทธิอสูรบรรพกาลทำอะไรตามอำเภอใจไม่เกรงกลัวสิ่งใดสุดท้ายก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วถูกกองกำลังต่างๆร่วมมือกันปราบปรามจนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดที่รองลงมาจากอาวุธเทวสูงสุดเท่านั้นย่อมไม่ใช่สิ่งที่อาวุธเทวธรรมดาทั่วไปจะเทียบได้หากข่าวรั่วไหลออกไปเกรงว่าคงมีคนน้อยมากที่จะไม่หวั่นไหวข่าวอาวุธเทวะที่ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนก่อนหน้านี้ก็สร้างความโกลาหลไปทั่วเมืองชิงหยวนลองคิดดูก็รู้แล้วหากข่าวของบ่ออสูรกลืนสวรรค์รั่วไหลออกไปทั้งแดนบูรพาคงจะเดือดร้อนกันทั่วหน้าเพราะบ่ออสูรกลืนสวรรค์ในฐานะสมบัติล้ำค่าสูงสุดของลัทธิอสูรบรรพกาลในช่วงรุ่งเรืองที่สุดถึงกับสามารถต่อกรกับอาวุธเทวะได้โดยตรงในแดนบูรพามีคนน้อยมากที่ไม่รู้จักอาวุธศักดิ์สิทธิ์อมตะเช่นนี้แม้แต่พวกเฒ่าหัวงูที่ใกล้จะลงโลงเกรงว่าก็คงอดใจไม่ไหวเจ้าครุ่นคิดอยู่นานแต่กลับพบว่าปัญหานี้ไม่มีทางแก้ไขได้เลยนอกจากเจ้าจะโยนบ่ออสูรกลืนสวรรค์ทิ้งไปไกลๆแบบนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าอีกแต่นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเห็นได้ชัดเจ้าเพิ่งจะหลอมบ่ออสูรกลืนสวรรค์ได้สำเร็จอย่างยากลำบากหากจะทิ้งมันไปเพียงเพราะความกังวลเล็กน้อยนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการกินยาพิษเพื่อดับกระหายคนโง่แค่ไหนก็คงไม่ทำเรื่องแบบนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้ข่าวรั่วไหลออกไปหากไม่จำเป็นก็อย่าใช้บ่ออสูรกลืนสวรรค์โดยพลการหากจำเป็นจริงๆก็ต้องกำจัดให้สิ้นซากอีกด้านหนึ่งก็คือต้องรีบยกระดับพลังฝีมือของตนเองให้เร็วที่สุดตราบใดที่จะมีพลังแข็งแกร่งพอก็ไม่ต้องกลัวใครมาคิดร้ายหากไร้เทียมทานในใต้หล้าใครจะกล้ามาหมายปองของของเจ้าปัญหาเดียวก็คือลัทธิบูชาจันทร์บ่ออสูรกลืนสวรรค์ก็มาจากมือของพวกเขาพวกเขาไม่มีทางไม่รู้แต่ตอนนี้พวกเขาน่าจะยังรอเจ้าอยู่ลองหลอมบ่ออสูรกลืนสวรรค์ดูสักครั้งแล้วค่อยยึดบ่ออสูรกลืนสวรรค์กลับคืนไปในระยะสั้นคงจะไม่ปล่อยข่าวออกไปง่ายๆเมื่อนึกถึงลัทธิบูชาจันทร์ในดวงตาของเจ้าก็พลันปรากฏแววเย็นชาอำมหิตจากนั้นดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้เจ้าจึงเรียกบ่ออสูรกลืนสวรรค์ออกมาทันทีแล้วถามว่าเจ้าเคยอยู่ในลัทธิบูชาจันทร์มาตลอดรู้หรือไม่ว่าพลังที่แท้จริงของลัทธิบูชาจันทร์เป็นอย่างไรมีไพ่ตายอะไรซ่อนอยู่หรือไม่แกนกลางอาวุธเทวะของบ่ออสูรกลืนสวรรค์หลังจากถูกเจ้าหลอมแล้วความเป็นความตายทั้งหมดขึ้นอยู่กับความคิดของเจ้าก็ไม่กล้าที่จะไม่เคารพอีกต่อไป รีบตอบอย่างนอบน้อมว่าท่านเจ้าของข้าน้อยถูกพวกมันผนึกไว้มาตลอดพูดถึงตรงนี้เห็นเจ้าแสดงสีหน้าเบื่อหน่ายมันจึงรีบเปลี่ยนคำพูดทันทีว่าแต่อาศัยโอกาสที่พวกมันพยายามหลอมข้าหลายครั้งข้าก็ยังคงแอบสืบพลังของพวกมันอยู่ระดับต่ำกว่าเขตปฐพีธรรมก็ไม่ต้องพูดถึงเขตปฐพีธรรมมีประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนเขตสร้างสรรค์มีประมาณสิบกว่าคนในจำนวนนั้นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือประมุขเฒ่าของลัทธิบูชาจันทร์เป็นผู้แข็งแกร่งระดับครึ่งก้าวสู่เขตราชันแต่นอกจากนั้นพวกเขายังมีผู้เฒ่าอีกสองคนผนึกไว้ใต้ดินลึกถึงแม้จะเหลือพลังต่อสู้เพียงครั้งเดียวแต่ก็สามารถระเบิดพลังระดับเขตราชันออกมาได้ในระยะสั้นทั้งสองคนนอกจากนี้ยังมีอาวุธต้องห้ามชิ้นหนึ่งผนึกไว้ในแท่นบูชาหากพบอันตรายก็สามารถระเบิดพลังเทียบเท่าอาวุธเทวธรรมดาออกมาได้เจ้ามองมันอย่างลึกซึ้งเจ้านี่ไม่ทำให้เจ้าผิดหวังจริงๆแอบสืบลัทธิบูชาจันทร์จนรู้ทะลุปรุโปร่งเกรงว่าแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของลัทธิบูชาจันทร์หลายคนก็ยังไม่รู้ละเอียดเท่ามันนานขนาดนี้ทำไมเจ้าถึงไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยด้วยพลังและเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าแค่ผนึกธรรมดาไม่น่าจะกักขังเจ้าไว้ได้เจ้าอดไม่ได้ที่จะถามมันอย่างสงสัยนิสัยของเจ้านี่ตามหลักแล้วไม่น่าจะซื่อสัตย์ขนาดนี้ถึงจะถูกบ่ออสูรกลืนฟ้าหัวเราะอย่างอึดอัดแล้วสารภาพตามตรงข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเกินไปในตอนนั้นหลายปีมานี้ก็ยังไม่หายดีและในตอนนั้นก็สร้างศัตรูไว้มากเกินไปจึงไม่กล้าออกไปง่ายๆดังนั้นจึงตั้งใจจะอาศัยลัทธิบูชาจันทร์ฟื้นฟูสักพักและค่อยหาโอกาสจัดการพวกมันพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่าข้าช่วยชีวิตลัทธิบูชาจันทร์ไว้โดยอ้อมนั้นสิเจ้าถามด้วยสีหน้าแปลกๆฮือๆนี่มันยากอะไรกันขอเพียงท่านเจ้าของพยักหน้าข้าจะไปกลืนกินคนพวกนั้นในลัทธิบูชาจันทร์ทั้งหมดเดี๋ยวนี้บ่ออสูรกลืนสวรรค์พูดด้วยท่าทีอำมหิตทันทีเจ้าลองพิจารณาข้อเสนอนี้ดูจริงๆแต่สุดท้ายก็ยังคงส่ายหน้าจากคำบอกเล่าของบ่ออสูรกลืนสวรรค์พลังของลัทธิบูชาจันทร์ยังคงไม่ธรรมดาถึงแม้บ่ออสูรกลืนสวรรค์จะทำสำเร็จก็จะสร้างความโกลาหลอย่างมากถึงตอนนั้นหากเกิดอะไรไม่คาดฝันขึ้นอีกเกรงว่าจะได้ไม่คุ้มเสียเจ้าจะฟื้นตัวได้อย่างไรเจ้าถามมันอีกทันทีหากบ่ออสูรกลืนสวรรค์สามารถฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์พลังย่อมเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอนสำหรับเจ้าแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นเช่นกันหากสามารถกลืนกินอาวุธเทวะอื่นๆได้ข้าจะต้องฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแน่นอนดวงตาของบ่ออสูรกลืนสวรรค์เป็นประกายพูดอย่างมีความในทันทีไม่รอให้เจ้าพูดอะไรพลันเกิดแสงสายฟ้าแลบแปลบปลาบหอกสายฟ้าคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวทันทีตอนนี้เจ้ามีอาวุธเทวะในมือเพียงสองชิ้นคนโง่ก็รู้ว่าบ่ออสูรกลืนสวรรค์หมายถึงใครเจ้าเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าอย่างจนใจแต่ก็ยังคงเตือนด้วยสีหน้าจริงจังเจ้าเคยเป็นอย่างไรข้าไม่สนแต่จากนี้ไปเรื่องแบบนี้แม้แต่คิดก็อย่าได้คิดรู้หรือไม่ว่าการกลืนบ่ออสูรกลืนสวรรค์พยักหน้าอย่างผิดหวังจากนั้นก็พูดว่านอกจากนี้ให้ข้ากลืนกินเลือดเนื้อจำนวนมากหรือให้แร่ธาตุวิญญาณจำนวนมากแก่ข้าก็สามารถเร่งความเร็วในการฟื้นตัวของข้าได้เจ้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็โบกมือทันทีมอบหินวิญญาณให้หนึ่งร้อยล้านก้อนโดยตรงหินวิญญาณหนึ่งร้อยล้านก้อนย่อมไม่น้อยบ่ออสูรกลืนสวรรค์ก็อดไม่ได้ที่จะตาเป็นประกายหลังจากลัทธิอสูรบรรพกาลล่มสลาย มันก็ไม่เคยร่ำรวยขนาดนี้มาก่อนดูเหมือนว่าการมีเจ้าของก็มีข้อดีอยู่บ้างความขัดแย้งที่มีต่อเจ้าก็ลดน้อยลงไปบ้างโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นบ่ออสูรกลืนสวรรค์กลืนหินวิญญาณนั้นเข้าไปในอาวุธเทวะหอกสายฟ้าก็รีบมองเจ้าด้วยสายตาอ้อนวอนทันทีเจ้าถึงกับหัวเราะไม่ออกร้องให้ไม่ได้เจ้าก็อยากได้ด้วยหรือหอกสายฟ้าพยักหน้าติดต่อกันทันทีถึงแม้มันจะไม่มีบาดแผลอะไรแต่มันกลับอยากจะเลื่อนขั้นความจริงแล้วอาวุธเทวะก็สามารถเลื่อนขั้นได้เช่นกันเพียงแต่เงื่อนไขค่อนข้างเข้มงวดเท่านั้นหอกสายฟ้าในฐานะอาวุธเทวะระดับราชันชั้นยอดโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่น้อยเจ้าก็ไม่ได้ลำเอียงแต่อย่างใดหากหอกสายฟ้าสามารถเลื่อนขั้นเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้แค่เวลาชั่วคราวจะมีความหมายอะไรเจ้าจึงมอบหินวิญญาณให้อีกหนึ่งร้อยล้านก้อนอย่างรวดเร็วหอกสายฟ้าถูไถกับเจ้าอย่างสนิทสนมและจึงเก็บหินวิญญาณเหล่านั้นไปจากนั้นก็กลับเข้าไปในร่างของเจ้าอีกครั้งและหลังจากแก้ไขปัญหาของอาวุธเทวะทั้งสองชิ้นแล้วเจ้าก็รีบนั่งขัดสมาธิเริ่มบำเพ็ญเพียรทันทีสำหรับตัวเองเจ้าก็ไม่ได้ตระหนี่มอบหินวิญญาณให้ตัวเองหนึ่งร้อยล้านก้อนเช่นกันเตรียมไว้สำหรับการบำเพ็ญเพียรของตนเองต้องบอกว่าเจ้าค่อนข้างฟุ่มเฟือยจริงๆแม้แต่ทายาทสายตรงของกองกำลังโบราณเหล่านั้นก็ไม่กล้าใช้จ่ายมือเติบเหมือนเจ้าใช้หินวิญญาณหนึ่งร้อยล้านก้อนมาบำเพ็ญเพียรง่ายๆมีกองกำลังสัตว์กี่แห่งที่สามารถรับภาระเช่นนี้ได้แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของเจ้าผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งเช่นกันเพียงเวลาสั้นๆสามเดือนหลังจากเจ้าทุ่มหินวิญญาณไปแล้วสามร้อยล้านก้อนติดต่อกันระดับพลังของเจ้าก็ทะลวงผ่านไปยังขั้นสร้างสรรค์ได้สำเร็จจุดสูงสุดเจ้าไม่ยอมอยู่บำเพ็ญเพียรที่ยอดเขามู่ของเจ้าดีๆทำไมถึงมาอยู่ที่ยอดเขาจินได้ล่ะแต่เช้าตรู่ก็เห็นเงาของเจ้าปรากฏอยู่ที่ยอดเขาจินสู้เฉียนเฉียนอดไม่ได้ที่จะถามด้วยสีหน้าประหลาดใจตอนนี้เข้าสู่เขตแดนห้าธาตุผกผันมาได้สามเดือนแล้วในเวลานี้สู้เฉียนเฉียนได้หลอมรวมมรดกทองคำสำเร็จแล้วแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่นางที่หลอมรวมมรดกสำเร็จทั้งสามคนเจียเจียก็ทำสำเร็จเช่นกันด้วยความช่วยเหลือของพลังจากมรดกตลอดสามเดือนมานี้พวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเจียเจียอาหูและหลู่ป๋อทั้งสามคนทะลวงผ่านเขตแดนจือฟูติดต่อกันส่วนซูเฉียนเฉียนที่เดิมทีก็มีพลังระดับเขตแดนจือฟูอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งบรรลุถึงจุดสูงสุดของเขตแดนจือฟูห่างจากการทะลวงผ่านเขตแดนฝ่าเซียงเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นส่วนการที่เจ้าปรากฏตัวที่ยอดเขาจินก็เพื่อลงนามรับของศักดิ์สิทธิ์ธาตุทองแน่นอนเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้จากยอดเขามู่ก่อนหน้านี้การลงนามครั้งแรกก็ได้รับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ธาตุไม้สำเร็จในครั้งนี้โชคในการลงนามที่ยอดเขาจินนี้ย่อมแย่กว่ามากตลอดสามเดือนติดต่อกันเจ้ามาลงนามที่ยอดเขาจินเกือบทุกวันจากตีนเขาไปจนถึงยอดเขาได้รับของวิเศษธาตุทองคำหลากหลายชนิดมาไม่น้อยแต่กลับไม่ได้ของศักดิ์สิทธิ์ธาตุทองคำที่เจ้าต้องการที่สุดเลยร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความทุกข์ใจของเจ้าย่อมไม่สามารถบอกกับซูเฉียนเฉียนได้เมื่อเผชิญกับสายตาที่สงสัยของนางเจ้าทำได้เพียงหาข้ออ้างส่งเดชไปว่า ยากข้ามาดูว่าศิษย์พี่หญิงจะทะลวงผ่านเมื่อไหร่เขตแดนฝ่าเซียงแต่คำพูดนี้กลับไปเกาถูกที่คันของซูเฉียนเฉียนพอดีเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้านางก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรบนใบหน้าเล็กๆที่งดงามนั้นพลันปรากฏรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจฮือหือศิษย์น้องเจ้าคอยดูเถอะอีกไม่นานหรอกศิษย์พี่หญิงของข้าคนนี้จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนที่สองนางเชิดคางขึ้นสูง เผยให้เห็นลำคอขาวผ่องพูดด้วยสีหน้ามั่นใจทว่าในตอนนี้เจ้ากลับมีสีหน้าแปลกๆเจ้าอยากจะตะโกนบอกซูเฉียนเฉียนเสียงดังว่า ไม่เจ้าไม่ใช่คนที่สองแม้แต่คนที่สามก็ยังไม่ใช่เพราะหยวนหยวนทะลวงผ่านไปก่อนเจ้าแล้วเจ้าอย่างมากก็เป็นได้แค่คนที่สี่แต่เจ้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ยังคงไม่บอกความจริงนี้กับซูเฉียนเฉียนปล่อยให้เด็กสาวคนนี้ดีใจไปสักพักก่อนรอให้นางออกจากเขตแดนลับห้าธาตุเมื่อรู้ว่าหยวนหยวนทะลวงผ่านไปก่อนนางแล้วสีหน้าคงจะน่าดูชมทีเดียวแต่เมื่อนึกถึงการออกจากเขตแดนลับห้าธาตุเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะกลุ้มใจอีกครั้งเท่าที่เจ้ารู้เขตแดนลับห้าธาตุทุกครั้งที่เปิดออกอย่างมากก็คงอยู่ได้เพียงประมาณหนึ่งปีเท่านั้นพูดอีกอย่างก็คือเจ้าอย่างมากก็สามารถอยู่ในเขตแดนลับห้าธาตุได้เพียงหนึ่งปีหากภายในหนึ่งปียังไม่สามารถไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เจ้าก็ทำได้เพียงไปหาโอกาสที่อื่นและนอกจากเขตแดนลับห้าธาตุแล้วการจะหาสถานที่ที่มีพลังวิญญาณธาตุทองเข้มข้นเช่นนี้อีกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำอย่างไรโชคถึงจะดีขึ้นหน่อยเจ้าเงยหน้ามองซูเฉียนเฉียนในดวงตาพลันปรากฏประกายแสงวาบหนึ่งจากนั้นเจ้าก็ยื่นมือขวาไปทางซูเฉียนเฉียนเจ้าทำอะไรนะเมื่อเห็นมือขวาที่เจ้าส่งมาซูเฉียนเฉียนถามด้วยสีหน้างุนงงขอยืมโชคหน่อยเจ้าพูดอย่างจริงจังในเมื่อโชคของตัวเองไม่ค่อยดีก็ลองยืมโชคของคนอื่นดูบ้างยืมโชคซูเฉียนเฉียนเบิกตากว้างทันทีมองเจ้าด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อนางไม่เคยได้ยินว่ามีการทำแบบนี้ด้วยจากนั้นดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้นางอดไม่ได้ที่จะมองเจ้าด้วยสีหน้าสงสัยเจ้าคงไม่ได้อยากจะฉวยโอกาสจับมือข้าหรอกนะเจ้าถึงกับหน้าดำคล้ำทันทีเด็กสาวคนนี้คิดไปถึงไหนกันเจ้าแสดงสีหน้าเบื่อหน่ายทันทีแล้วพูดว่าเจ้าอย่าคิดไปเรื่อยเปื่อยข้าแค่ต้องการยืมโชคจริงๆสรุปจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืมเมื่อได้ยินคำอธิบายที่ไม่จริงใจของเจ้าซูเฉียนเฉียนอดไม่ได้ที่จะเบ้ปากหากเป็นคนอื่นนางคงจะหันหลังเดินหนีไปแล้วแต่เจ้านางลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ยังคงยื่นมือขาวผ่องค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆแต่เจ้ากลับรำคาญที่นางชักช้าจึงก้าวเข้าไปข้างหน้าแล้วคว้ามือขวาของนางไว้ทันทีการสัมผัสที่ไม่คาดคิดอย่างกระทันหันทำให้ซูเฉียนเฉียนรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตชั่วขณะหนึ่งทั้งร่างก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซ่านเจ้ากลับไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของนางเพราะเจ้ากำลังมีสีหน้าเคร่งเครียดในใจพึมพำว่าระบบลงชื่อเข้าใช้เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นในหัวของเจ้าอย่างรวดเร็ว ติงลงชื่อเข้าใช้สำเร็จขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับของศักดิ์สิทธิ์ทองคำแดงต้องการหลอมรวมทันทีหรือไม่ในตอนนี้เจ้าถึงกับมีความรู้สึกอยากจะร้องไห้ด้วยความดีใจไม่ง่ายเลยนะในที่สุดก็ได้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่น่าตกใจมาแล้วครั้งนี้ต้องขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆเมื่อคิดถึงตรงนี้เจ้าก็รีบยิ้มแย้มมองซูเฉียนเฉียนทันทียังไม่ทันที่ซูเฉียนเฉียนจะทันได้รู้ตัวว่าทำไมเจ้านี่ถึงยิ้มสวยขนาดนี้ก็มีมือใหญ่คู่หนึ่งโอบเข้ามาโดยตรงและก็อุ้มร่างของนางไปทั้งตัวในทันทีร่างกายของซูเฉียนเฉียนกระตุกวูบดวงตาทั้งสองข้างก็เบิกกว้างราวกับถูกมนต์สะกดให้หยุดนิ่งทั้งร่างยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ที่เดิมไม่นานใบหน้าของนางก็แดงก่ำไปหมดแม้แต่พูดก็ยังตะกุกตะกักเจ้าจะทำอะไร ขอบคุณศิษย์พี่หญิงและในตอนนั้นเองเจ้าก็กระซิบข้างหูนางว่าแล้วก็ปล่อยนางลงเบาๆราวกับว่าตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเพียงการขอบคุณนางเท่านั้นแต่ซูเฉียนเฉียนกลับรู้สึกเหมือนสมองตื้อไปหมดใบหน้าเล็กๆนั้นมองอย่างเหม่อลอยนานมากก็ยังไม่ทันได้รู้ตัวแต่ช่วยคนก็ช่วยให้ถึงที่สุดส่งพระก็ส่งให้ถึงฝั่งศิษย์พี่หญิงข้ากำลังรู้สึกเหมือนจะทะลวงผ่านพอดี เจ้าช่วยให้ข้ายืมถ้ำของเจ้าใช้หน่อยเถอะขอบคุณนะตอนนี้เจ้ารู้สึกร้อนใจมากก็ขี้เกียจกลับไปที่ยอดเขามู่แล้วพูดจบเจ้าก็ไม่สนใจว่าซูเฉียนเฉียนจะตกลงหรือไม่ก็พุ่งตรงเข้าไปในถ้ำชั่วคราวของซูเฉียนเฉียนทันทีเสียงดังปังเมื่อเห็นประตูถ้ำปิดลงจากด้านในซูเฉียนเฉียนถึงได้สติกลับคืนมาในที่สุดดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้รีบวิ่งเข้าไปตะโกนเสียงดังว่านี่นี่นั่นมันถ้ำของข้านะข้ายังมีของใช้ส่วนตัวอยู่ในนั้นตั้งเยอะแต่ในตอนนั้นสิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงประตูถ้ำที่ปิดสนิททั้งสองบานเมื่อมองดูประตูถ้ำทั้งสองบานที่ไม่ไหวติงนี้สีหน้าของซูเฉียนเฉียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานางรีบกัดฟันแน่นสองมือก็อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นจ้องมองประตูถ้ำตรงหน้าอย่างดูเดือดดูออกว่าตอนนี้นางโกรธมากเพียงแต่ไม่รู้ว่ากำลังโกรธที่ตัวเองแสดงท่าทีแย่ๆเมื่อครู่หรือว่ากำลังโกรธการกระทำที่หยาบคายของเจ้าหรืออาจจะทั้งสองอย่างแต่ในตอนนั้นเจ้ากลับนั่งขัดสมาธิอยู่ในถ้ำแล้วเจ้าโบกมือสร้างอาคมป้องกันหลายชั้นแล้วก็จมดิ่งสมาธิลงไปในก้นบึ้งของจิตใจหลอมรวมเจ้าตะโกนในใจทันทีผ่านมาสิบกว่าปีแล้วในที่สุดครั้งนี้ก็ได้รวบรวมร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าธาตุครบแล้วเมื่อคิดว่าตัวเองกำลังจะได้รับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่สมบูรณ์อารมณ์ของเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นขึ้นมาและในตอนนั้นเองแสงสีแดงฉานสายหนึ่งก็หลอมรวมเข้าสู่ร่างของเจ้าในทันทีในขณะเดียวกันแสงสีสันงดงามที่แตกต่างกันห้าชนิดก็ส่องประกายขึ้นบนร่างของเจ้าพร้อมกันแสงทั้งห้าชนิดนี้เป็นตัวแทนของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าและยังเป็นตัวแทนของพลังห้าธาตุทองไม้น้ำไฟ ดินเมื่อร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าหลอมรวมกันอย่างเป็นทางการพลังทั้งห้าธาตุนี้ก็เข้าสู่สมดุลอย่างรวดเร็วเริ่มหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวระดับพลังของเขาอยู่ที่ขั้นจื่อฝูชั้นสามเท่านั้นต่อให้ทะลวงผ่านได้ก็เป็นเพียงขั้นจื่อฝูชั้นสี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าที่เป็นขั้นจื่อฝูจุดสูงสุดแน่นอนรอให้เขาออกมาข้าจะซัดเขาให้หน้าบวมเป็นหมูให้เขารู้ซึ้งถึงการไม่เคารพศิษย์พี่หญิงแต่เห็นแก่ที่เขากำลังทะลวงผ่านอยู่ก็จะยังไม่ไปรบกวนชั่วคราวเพราะข้าในฐานะศิษย์พี่หญิงไม่สามารถถือสาหาความกับเขาได้รอให้เขาออกมาแล้วค่อยคิดบัญชีซูเฉียนเฉียนทำหน้าตึงพลางกัดฟันบ่นพึมพำพลางเบิกตากว้างจ้องมองถ้ำที่ไม่ไกลตรงหน้านิ่งตลอดเวลานี้นางก็ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นยืนรออยู่หน้าถ้ำรอเจ้าออกมาแบบนี้นางไม่เพียงแต่กำหมัดแน่นยังคงทำท่าทางไปมาไม่หยุดดูเหมือนกำลังพิจารณาถ้าอะไรบางอย่างอยู่ทว่านางก็ไม่คาดคิดเลยว่าการรอคอยครั้งนี้จะยาวนานถึงสามวันสามคืนหากไม่ใช่เพราะกระแสพลังวิญญาณที่ปั่นป่วนยังไม่จางหายไป นางถึงกับอดสงสัยไม่ได้ว่าเจ้าแอบขุดอุโมงค์หนีไปแล้วหรือเปล่าความจริงแล้วภาพที่ซูเฉียนเฉียนเห็นจากข้างนอกนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยของปรากฏการณ์ทั้งหมดความเคลื่อนไหวภายในถ้ำนั้นรุนแรงกว่าภายนอกมากเพียงแต่เจ้าใช้พลังเวทปิดกั้นมิติเสมือนนี้ไว้อย่างแข็งขันทำให้ความผันผวนของปรากฏการณ์ส่วนใหญ่ถูกจำกัดอยู่ที่ศูนย์สิ่งที่เห็นจากภายนอกเป็นเพียงผลกระทบเล็กน้อยที่เกิดขึ้นเห็นเพียงภายในถ้ำเต็มไปด้วยกระแสพลังงานที่บ้าคลั่งและรุนแรงบริเวณโดยรอบตัวเจ้ายิ่งกลายเป็นพายุที่น่าสะพรึงกลัวหากซูเฉียนเฉียนอยู่ที่นี่คงจำไม่ได้แน่นอนว่านี่คือถ้ำของนางในตอนนั้นเจ้าก็ไม่มีสมาธิไปสนใจเรื่องเพศทุ่มเทสมาธิทั้งหมดให้กับการหลอมรวมร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าหากหลอมรวมสำเร็จนั่นก็คือร่างกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในตำนานร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูถึงแม้เจ้าจะเคยปลุกพลังร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูมาก่อนแต่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้านี้ของเจ้าเป็นเพียงฉบับที่ไม่สมบูรณ์มีเพียงความสามารถบางส่วนของร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูเท่านั้นและตอนนี้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าได้ถูกกระตุ้นอย่างสมบูรณ์ร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูของเจ้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานกลายเป็นร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูที่แท้จริงเห็นเพียงร่างกายของเจ้าพังทลายครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็ประกอบขึ้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าในช่วงเวลาสามวันสามคืนนี้ร่างกายของเจ้าผ่านกระบวนการเช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วนและในกระบวนการพังทลายและประกอบขึ้นใหม่นับครั้งไม่ถ้วนนี้ร่างกายของเจ้าก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกระดูกทุกชิ้นกล้ามเนื้อทุกมัดเส้นเอ็นทุกเส้นตลอดจนเซลล์ทุกเซลล์ล้วนได้รับการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างเหนือจินตนาการเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเกิดใหม่ดุจฟีนิกซ์เมื่อร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูเปลี่ยนแปลงสำเร็จโดยสมบูรณ์ทั้งร่างกายของเจ้าจากภายในสู่ภายนอกล้วนส่องประกายแสงสีรุ้งที่ลึกลับและมหัศจรรย์ในเลือดไหลเวียนด้วยประกายแสงลึกลับกระดูกทั้งห้าดูเหมือนจะถูกหล่อหลอมด้วยโลหะศักดิ์สิทธิ์สูงสุดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นยิ่งซ่อนเร้นพลังที่ระเบิดออกมาได้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าชนิดหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวก่อเกิดเป็นร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูที่สูงสุดไร้เทียมทานสิ่งนี้มอบพลังที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งให้แก่เจ้าความแข็งแกร่งของร่างกายศักดิ์สิทธิ์เทชูไม่ได้แข็งแกร่งเพียงด้านใดด้านหนึ่งแต่เป็นความแข็งแกร่งรอบด้านความแข็งแกร่งที่ไม่มีจุดอ่อนเช่นนี้จึงจะเรียกว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดได้ถึงตอนนั้นร่างกายของเจ้าก็ถือว่าบรรลุถึงระดับใหม่แล้วไม่ต้องพูดถึงผู้แข็งแกร่งที่เป็นมนุษย์แม้แต่เผ่าพันธุ์อื่นที่มีพรสวรรค์เหนือกว่าตลอดจนร่างกายพิเศษที่ถือกำเนิดขึ้นตามธรรมชาติผู้ที่มีร่างกายเทียบเคียงกับเจ้าได้ก็มีเพียงน้อยนิดในขณะเดียวกันการหลอมรวมของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าก็ทำให้เจ้าบรรลุถึงความเข้าใจในธาตุทองน้ำ ไฟและดินสี่ธาตุนี้ภายใต้อิทธิพลของธาตุไม้สี่ธาตุนี้เติบโตด้วยความเร็วที่ไม่อาจจินตนาการได้เพียงสามวันก็บรรลุถึงขั้นสมบูรณ์นี่ไม่ใช่เพราะความเข้าใจโดยกำเนิดของเจ้ามันยอดเยี่ยมเพียงใดแต่เป็นผลประโยชน์ที่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่ชูมอบให้โดยตรงพลังทั้งห้าธาตุก็เช่นเดียวกับร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าหลอมรวมกันอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นธาตุทั้งห้าแบบใหม่พลังธาตุในโลกมีมากมายนับไม่ถ้วนแต่ที่สามารถเรียกว่าพลังธาตุชั้นยอดได้กลับมีไม่มากนักเจ้าคนเดียวควบคุมได้ถึงสองชนิดไม่กล้าพูดว่าไม่มีใครเทียบได้แต่ก็หาได้ยากยิ่งการเปลี่ยนแปลงของร่างกายการวิวัฒนาการของธาตุก็ผลักดันให้ระดับพลังของเจ้าก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ก่อนหน้านี้หลังจากบำเพ็ญเพียรซ่อมแซมเป็นเวลาสามเดือนและใช้เงินไปสามร้อยล้านเจ้าได้ยกระดับพลังของตนเองขึ้นสู่จุดสูงสุดของขั้นสร้างสรรค์ตอนนี้กลับเข้ามาอีกครั้งระดับพลังของเจ้าก็ถึงระดับที่ไม่อาจเพิ่มขึ้นได้อีกอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าถึงขีดจำกัดของขั้นสร้างสรรค์แล้วแต่ก็ยังมีพลังเวทไหลเข้าสู่จิตสำนึกอย่างต่อเนื่องเห็นชั่วขณะหนึ่งตันเถียนของเจ้าก็สั่นสะเทือนไม่หยุดราวกับไม่สามารถทนรับการหลั่งไหลของพลังเวทอย่างต่อเนื่องนี้ได้มีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเดิมทีตั้งใจจะฝึกฝนอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นสร้างสรรค์สักพักดูเหมือนตอนนี้จะไม่ได้แล้วการเปลี่ยนแปลงของร่างกายการวิวัฒนาการของธาตุทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินกลับกลายเป็นว่าระดับพลังตามไม่ทันการเติบโตของความแข็งแกร่งดูไม่เข้ากันเล็กน้อยจึงจำต้องมุ่งหน้าสู่ระดับที่สูงขึ้นอีกขั้นเพื่อสร้างความก้าวหน้าในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จงใช้โอกาสนี้ทะลวงผ่านไปเลยในดวงตาของเจ้าฉายประกายแสงสีทองตัดสินใจในใจทันทีโอกาสในการทะลวงผ่านที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของร่างกายเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อระดับพลังของเจ้าถึงขั้นนี้แล้วโอกาสในการทะลวงผ่านที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้เรียกได้ว่าหาได้ยากยิ่งถึงแม้โอกาสในการทะลวงผ่านจะไม่ได้อยู่ในแผนของเจ้าแต่ด้วยระดับพลังและความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักในเมื่อรู้สึกแล้วก็ทะลวงผ่านไปเลยเขตแดนราชันเจ้าพึมพำกับตัวเองในดวงตาก็อดไม่ได้ที่จะฉายแววร้อนแรงจากนั้นเจ้าก็ไม่ควบคุมตันเถียนที่ปั่นป่วนอีกต่อไปในชั่วพริบตาไม่เพียงแต่ตันเถียนจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพลังเวทที่กว้างใหญ่ไพศาลและยิ่งใหญ่ก็คำรามออกมาตามไปด้วยในทันทีก็แผ่กระจายออกไปทุกทิศทุกทางกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวและเย็นเยียบพุ่งตรงเข้าสู่เขตแดนและผ้าธาตุทั้งหมดและขยายไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีด้านนอกสุดท้ายบริเวณโดยรอบดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีในรัศมีพันลี้ถูกสนามพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้ปกคลุมไว้ทั้งหมดโครมครามโครมครามท้องฟ้าสั่นสะเทือนแผ่นดินแยกปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆปรากฏขึ้นพร้อมกันพลังวิญญาณฟ้าดินมหาศาลพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งกลายเป็นมังกรพลังวิญญาณหลายสายแย่งกันพุ่งเข้ามายังตำแหน่งของเจ้าอย่างบ้าคลั่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ซูเฉียนเฉียนที่รออยู่หน้าถ้ำมาตลอดล้มก้นกระแทกพื้นทันทีดวงตาทั้งสองข้างเบิกกว้างราวกับกระดิ่งทองแดงสมองดูเหมือนจะว่างเปล่าไปหมด